สวัสดีครับทุกคนทุกคนยังจำคดีสะเทือนขวัญนายหนุ่ยหรือติ๊งต่างฆาตกรต่อเนื่องฆ่าเด็กจำนวนหลายศพทั่วประเทศได้อยู่ไหมครับโดยนายหนุ่ยได้ถูกตำรวจจับกุมและสารภาพว่าได้ก่อเหตุข่มขืนเด็กจำนวนนับสิบรายในพื้นที่ทั่วประเทศโดยรายล่าสุดคือน้องการ์ตูนเด็กหญิงวัยหกขวบซึ่งในคืนเกิดเหตุวันที่หกธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกน้องการ์ตูนได้ถูกลักพาตัวหายไปขณะเที่ยวงานดนตรีลูกทุ่งกับครอบครัวในย่านซอยแบริ่งโดยในชั้นสอบสวนนายหนุ่ยหรือติ๊งต่างให้การรับสารภาพว่าได้กระทำการดังกล่าวจริงโดยจะเลือกเหยื่อเป็นเด็กอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบสาม ปีที่อยู่คนเดียวโดยไม่มีพ่อแม่อยู่ด้วยซึ่งในวันเกิดเหตุตนได้พบน้องการ์ตูนอยู่ที่รถของพ่อคนเดียวจึงได้เข้าไปพูดคุยและสอบถามว่าพ่อและแม่ไปไหนโดยน้องการ์ตูนได้ตอบกลับมาว่าพ่อกับแม่เข้าไปดูคอนเสิร์ตหมอลำอยู่จึงได้ออกอุบายชวนน้องไปซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อส่วนที่ตนต้องเลือกเหยื่อเป็นเด็กนั้นเพราะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้พอเห็นแล้วจะเกิดอารมณ์ทางเพศโดยก่อนเกิดเหตุนั้นได้ดื่มสุราจนเมาหลังจากนั้นจึงพาน้องไปฆ่าข่มขืนบริเวณป่ารกร้างที่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งจากคำให้การของนายหนุ่ยได้ให้การว่าตนได้ทำการลักษณะนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบครั้งโดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากพ้นโทษคดีพรากผู้เยาว์ที่เรือนจำจังหวัดขอนแก่นก็ขอฝากเคสนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองที่มีเด็กก็ไม่ควรปล่อยเด็กอยู่เพียงลำพังควรจะฝากไว้ให้กับบุคคลที่เราไว้ใจได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายหรือเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีกขอบคุณครับ